อ่าทีนี้เรามาดูปฏิญญา ASEAN กันบ้างนะครับซึ่งเป็นปฏิญญาเป็นเหมือนกฎหมายหรือเป็นกฎบทบัญญัตินะครับที่เราได้ตกลงกันนะครับซึ่งครั้งนั้นเราก็ระบุวัตถุประสงค์สำคัญไว้เจ็ดประการนะครับ ครับก็วันนี้เราก็จะมาต่อกันใน unit ที่เก้านะครับซึ่งจะเป็น unit ที่พูดถึงการกำเนิด ASEAN นะครับตั้งแต่ยุคแรกเริ่มนะครับจนถึงยุคปัจจุบันนะครับซึ่งเรามาดูกันนะครับว่า ASEAN นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโดยใน unit นี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามประเด็นย่อยนะครับก็คือประเด็นแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องการกำเนิดสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือยุคของการก่อตั้ง ASEAN ครับถัดไปก็เป็นยุคที่ ASEAN มีการพัฒนาขึ้นมีพลวัตของการพัฒนาการปรับตัวนำไปสู่การกำเนิดประชาคม ASEAN นะครับซึ่งถ้าหลายๆคนเห็นนะครับก็ ในช่วงช่วงหนึ่งเราจะเห็นธง ASEAN ตามโรงเรียนตามสถานที่ราชการเยอะมากซึ่งนั่นแหละเป็นช่วงของการกำเนิดประชาคม ASEAN อย่างที่เราบอกว่าไทยจะเข้าสู่ประชาคม ASEAN แล้วอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่กำเนิดประชาคม ASEAN ถัดไปครับเราจะมาเจาะลึกหนึ่งในสามเสาหลักของประชาคม ASEAN เราจะมาดูกันในเรื่องของประชาคมการเมืองและความมั่นคงของ ASEAN ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับวิชานี้นะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของการกำเนิดสมาคม ASEAN นะครับก็คือ ASEAN นี่ถือเป็นความสำเร็จทางการทูตนะครับที่สำคัญนะครับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากความคิดของคนไทยนะครับโดย ASEAN เนี่ยเป็นองค์กรที่เกิดจากการรวมกลุ่มกันของประเทศในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียนะครับที่เราเรียนเรียนมาทั้งหมดเนี่ยครับก็คือก่อตั้งรวมกลุ่มกันเป็นสมาคม ASEAN นะครับซึ่งก่อตั้งเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับจากแนวคิดของดร.ถนัดคอมันนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรานี่เองนะครับโดยมีผู้แทนของประเทศสมาชิกนะครับในยุคก่อตั้งนี้จะมีเพียงแค่ห้าประเทศนะครับประเทศไหนบ้างครับนักศึกษาเรามาดูกันประเทศแรกนะครับสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้นำสิงคโปร์นะครับที่มาร่วมในการก่อตั้งนะครับถัดไปครับอินโดนีเซียนะครับ มาเลเซียฟิลิปปินส์และก็ไทยนะครับซึ่งตอนนั้นเขามาประชุมกันที่ไหนนะครับนักศึกษาทราบไหมครับเขามาประชุมกันที่จังหวัดชลบุรีเรานี่เองนะครับที่แหลมแท่นนะครับซึ่งในการประชุมครั้งนั้นนะครับดร.ถนัดนะครับก็ได้เสนอให้มีการรวมตัวกันเพื่อสร้างสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือว่า ASEAN โดยส่งผลให้ ASEAN เนี่ยถูกก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่แปดสิงหาคมพศสอง
0 14องห้าหนึ่งศูนย์ นะครับเราก็เลยยึดวันนี้เป็นวัน ASEAN นะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยมีการลงนามปฏิญญากรุงเทพนะครับเราจะเรียกปฏิญญาฉบับนั้นว่าปฏิญญา ASEAN นะครับที่วังสรานรมหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศปัจจุบันนะครับโดยมีผู้แทนจากประเทศ ASEAN ก่อตั้งห้าประเทศอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับอ่าทีนี้เรามาดูปฏิญญา ASEAN กันบ้างนะครับซึ่งเป็นปฏิญญาเป็นเหมือนกฎหมายหรือเป็นกฎบทบัญญัตินะครับที่เราได้ตกลงกันนะครับซึ่งครั้งนั้นเราก็ระบุวัตถุประสงค์สำคัญไว้เจ็ดประการนะครับซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญข้อที่หนึ่งนั่นก็คือการส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือกันในด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และการบริหารครับถัดมาครับเราก็จะมีการส่งเสริมกันในเรื่องของสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาคครับซึ่งสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาคนี้จะเป็นการรวมกลุ่มกันในแบบของหลวมๆซึ่งเราจะไม่แทรกแซงการเมืองภายในของกันและกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความมั่นคงนะครับในแถบภูมิภาคของเราเองนะครับซึ่งณตอนนั้นก็โลกของเราก็กำลังเผชิญอยู่กับสงครามเย็นในบริบทของการแย่งชิงกันของมหาอำนาจนะครับซึ่งการสร้างสมาคมหรือการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันจะนำไปสู่ความเข้มแข็งในการต่อรองกับประเทศใหญ่ๆได้นะครับถัดไปข้อที่สามนะครับเราก็จะมีการเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่เป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับเพราะว่าหากเรารวมกลุ่มกันเราก็จะมีบทบาทในการที่ไป แข่งขันกับตลาดทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนากันในเรื่องของวัฒนธรรมภูมิภาคด้วยนะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับเราก็จะมีการส่งเสริมให้ประชาชน ASEAN เนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับซึ่งเราก็จะทราบว่าในหลายๆประเทศนะครับของประเทศ ASEAN นี่เราถือว่าเป็นเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะด้อยพัฒนาและก็กำลังพัฒนานะครับซึ่งการกำเนิดสมาคม ASEAN เนี่ยก็จะมีปฏิญญาฉบับนี้นะครับในการระบุไว้อยู่ด้วยนะครับถัดไปนะครับแน่นอนว่าเราจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปของการฝึกอบรมและการวิจัยนะครับเนื่องจากว่าณขณะนั้นเนี่ยวิทยาการความรู้สมัยใหม่จากตะวันตกค่อนข้างที่จะแพร่หลายเข้ามาในเซาท์อีสต์เอเชียของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็จะมีการรวมกลุ่มกันซึ่งแนวคิดเหล่านี้เนี่ยถัดมาเนี่ยมันนำไปสู่แนวคิดที่บอกว่าเราจะเปิดโรงเรียนให้อยู่ในช่วงตรงกันกับสมาคม ASEAN ทุกประเทศจะต้องมีช่วงเวลาที่เรียนเปิดเทอมปิดเทอมตรงกันในเรื่องพวกนี้ก็ถือเป็นการพัฒนามาจากแนวคิดณขณะนั้นด้วยนะครับถัดไปนะครับก็เป็นปฏิญญาข้อที่หกนะครับก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรและอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเป็นการขยายการค้านะครับตลอดจนขนส่งและคมนาคมนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับก็จะเป็นการต่อยอดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าสังคมในเซาท์อีสต์เอเชียของเรานี่เป็นสังคมที่
เป็นการเกษตรซะส่วนใหญ่นะครับถัดไปครับข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะครับเราก็จะมีการส่งเสริมความร่วมมือกันกับประเทศภายนอกนะครับแล้วก็จะมีการก่อตั้งองค์กรความร่วมมือกับภูมิภาคอื่นๆและก็องค์กรระหว่างประเทศอื่นๆด้วยนะครับซึ่งมันเป็นมูลเหตุในการรวมกลุ่มการก่อตั้ง ASEAN บวกสามบวกหกอะไรต่างๆนะครับปัจจุบันนะครับอย่างที่นักศึกษาทราบนะครับว่า ASEAN ของเรานี้มีสมาชิกด้วยกันสิบประเทศนะครับแต่ว่าที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะครับเป็นห้าประเทศแรกที่ก่อตั้งนะครับในส่วนของประเทศที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิก ASEAN นะครับในลำดับถัดๆมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับหลังจากที่ประเทศต่างๆได้มองเห็นว่าการรวมกลุ่มกันในการก่อตั้งเป็นสมาคม ASEAN เนี่ยประสบความสำเร็จในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมการเมืองและเศรษฐกิจนะครับก็ทำให้ประเทศที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกก็รู้สึกว่าอยากจะมาอยู่ภายใต้สมาคม ASEAN ด้วยนะครับโดยสมาชิกลำดับที่หกนะครับก็คือประเทศบรูไนนะครับซึ่งเข้ามาในปีสองห้าสองเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็เว้นระยะห่างไปสักพักนะครับก็มีสมาชิกลำดับที่เจ็ดนะครับก็คือเวียดนามนะครับก็มาเป็นสมาชิกในปีสองห้าสามแปดนะครับแล้วก็ถัดมาครับก็จะเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือลาวและก็เมียนมานะครับซึ่งเป็นสมาชิกในลำดับที่แปดกับเก้านะครับซึ่งมาในปีสองห้าสี่ศูนย์ครับแล้วก็สมาชิกลำดับสุดท้ายนะครับก็คือกัมพูชานะครับก็มาในปีสองห้าสี่สองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมีประเทศเกิดใหม่ประเทศหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันถือได้ว่าเป็นประเทศที่ต้องการที่จะมาอยู่ในสมาคม ASEAN ด้วยนะครับก็คือประเทศติมอร์ตะวันออกนะครับซึ่งปัจจุบันติมอร์ตะวันออกนี้เป็นประเทศที่มีสถานะเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับถัดมาครับสุดท้ายนะครับเรามาดูกันว่าเอ๊ะพอรวมกลุ่มกันแล้วมันจะต้องมีคำขวัญหรือว่ามีสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นสมาคมหรือความเป็น ASEAN ของเรานะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าหลายๆคนก็คงเห็นกันอยู่แล้วว่าในแต่ละโรงเรียนในแต่ละหน่วยงานราชการต่างๆนะครับก็ได้ติดสัญลักษณ์หรือติดบอร์ดติดธงนะครับซึ่งเรามาดูกันว่าสัญลักษณ์เหล่านั้นคือสัญลักษณ์อะไรนะครับก่อนที่เราจะไปสัญลักษณ์นะครับเรามาดูคำขวัญก่อนนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นคำขวัญที่ติดปากติดหูนะครับนั่นก็คือเขามองว่า ASEAN เนี่ยจะมีคำขวัญร่วมกันนั่นก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์แล้วก็หนึ่งประชาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสัญลักษณ์ ASEAN นะครับซึ่งที่เราเห็นสัญลักษณ์ ASEAN ที่เป็นธงสีน้ำเงิน ตรงกลางนะครับก็จะเป็นรูปรวงข้าวนะครับแล้วก็เป็นรูปรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นสีแดงนะครับในวงกลมที่ล้อมรอบนะครับแล้วก็ผืนธงก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับรวงข้าวทั้งหมดสิบต้นถือเป็นประเทศสมาชิกทั้งหมดสิบชาตินะครับซึ่งสีเหลืองนะครับของรวงข้าวนะครับก็จะแสดงถึงความรุ่งเรืองนะครับของสมาชิกใน ASEAN นะครับในส่วนของสีแดงเนี่ยจะแสดงถึงความกล้าหาญและก็ความมีพลวัตไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็สีขาวที่เป็นกรอบของสีแดงนะครับก็จะแสดงถึงความบริสุทธิ์นะครับในการก่อตั้งสมาคมนะครับถัดมาสีน้ำเงินซึ่งเป็นสี ที่อยู่บนพื้นผิวธงนะครับ ก็จะแสดงถึงความมีสันติภาพและความมั่นคงนะครับโอเคครับสำหรับในส่วนของการกำเนิดสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ ASEAN เราก็ได้รู้ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานที่อ่ะนักศึกษาหลายๆคนก็คงจะรับรู้มาบ้าง จะเรียนตั้งแต่สมัยมัธยมมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันว่าเมื่อก่อตั้งสมาคมแล้ว แน่นอนว่ามันจะมีพลวัตหรือเรียกว่าพัฒนาการของสมาคมนะครับ เพื่อให้ดำรงอยู่และก็เติบโตและก็เข้มแข็งท่ามกลางการเผชิญของการแข่งขันทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและก็การเมืองของโลกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในเรื่องของการกำเนิดประชาคม ASEAN นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันในประเด็นหน้าครับ